สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสบายดีกันนะคะ สำหรับคลิปนี้สาวมุกดาหารก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูไปเดินนะคะ ทะเลนะคะ ใต้ท้องทะเลนะคะ เมื่อทะเลนะคะ ในยามน้ำลดนะคะเพื่อนๆ โอเค ใหญ่มากทุกคนโอ้ยน่ากลัว
So we leave me alone. No, he's alright in there. You can.
I get stick for you, okay? We don't have.
Oh, you don't need to take him out. But you don't want to get it done because people can.
Yeah, yeah. No problem. ใต้ท้องทะเลนะคะ เพื่อนๆ มีอะไรให้เราดูกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีปลิงตัวใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าสาวมุกดาหารไม่ค่อยชอบนะคะ รู้สึกว่ามันน่ากลัวนะคะ คิดไปเองนะคะ ทุกคน มีปู มีอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ บอกเลยว่าสนุก สนุกจริงๆค่ะ ไปกันเลยค่ะ บรรยากาศใต้น้ำเพื่อนๆ
Yeah, two more here.
อ่า
Yeah, very unusual. Look, see these beautiful.
Oh yeah, yeah.
Oh. Yeah. Oh, what are we coming? Oh, yeah, that's that back there, is it?
Yep.
Where is that?
ทุกคนดูปลิงทะเลแบบตัว
Oh, yeah, that one.
ตัวใหญ่มากค่ะ ดูสิ
Big enough, isn't it?
ไม่ค่อยชอบเลย Oh my god.
Hang on.
โอเค ใหญ่มากทุกคนโอ้ยน่ากลัว
Okay, leave me alone.
โอ้ careful.
Oh, there's other two little ones.
เต็มไปหมด อันนั้นอะไรอ่ะ We look at that.
What's that?
I don't know. หางปลาเพื่อนๆ หางปลา
Maybe someone's.
เย่เย่หางปลาที่เขาตัด แล้ว
There's a bit more under there. The crabs are getting.
นี่
<laughs>
ดูปลิงทะเลแบบเกาะแบบเยอะอ่ะ นี่เป็นมีเห็ดเห็ด เธอเห็ดอะไรอ่ะเพื่อนๆ โอ้หอยเม่นเต็มเลย เป็นหอยเม่นนะ หอยเม่นเต็มเลยทุกคนอยู่ในน้ำอ่ะ ดู ตรงนี้ก็เยอะ นะเพื่อนๆ เต็มเลย นี่มีเห็ดด้วย คล้ายๆเห็ดหลินจือเนาะ เดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันค่ะหอยเม่นเต็มเลย นี่เขาดำ ดูเหมือนเห็ดเลยเหมือนเห็ดหลินจืออ่ะ มันคือปลิงทะเลอ่ะทุกคนเยอะมาก ดู มันคือตาปลิงทะเลทุกคนเยอะมากเลย ไม่กล้าเข้าใกล้อ่ะ
That's not sure. Oh, what's that? Uh, one coming up. What's that? She's going out cucumber hunting. Yeah, but that's what I should be doing, snorkeling.
ปูเต็มเลย ทุกคนดูอันนี้คือเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ แต่ว่าเขาอยู่มานานมากจนกลายเป็นก้อนหินใหญ่มาก แบบใหญ่อะ ใหญ่จริงๆจนมีหอยเกาะ
Yeah.
Oh, big,
Yeah.
big, big.
No, they don't.
หวาน นะคะเต็มเลย นี่เลยเยอะเลย อยู่ข้างล่างทะเล นะคะ ตัวใหญ่ไหมคะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดู ใต้ก้อนหินใต้ก้อนหิน อ้าว นะคะใต้ก้อนหิน เห็นไหม ทุกคนปูตัวใหญ่มาก โอ้ตัวใหญ่เลย
Couple more over there. Yeah. They're that far.
อันนั้นก็คือ คนเขาดำน้ำนะคะเพื่อนๆนี่ เยอะเลยนะคะด้านนู้น ถ้าเป็นช่วงน้ำลดนะคะคนที่นี่เขาก็จะรู้เนาะว่าบรรยากาศช่วงน้ำลดอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาตกปลานะคะแล้วก็ ค่ะดำน้ำกันนะคะแต่ถ้าช่วงไหนที่ คลื่นแรงเขาก็จะเล่นเซิร์ฟอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่าคนในพื้นที่เขาก็จะรู้จังหวะของน้ำทะเลนะคะทุกคน
<clears throat>
อ่า
Nothing wrong with these.
ทุกคนสาวมุกดาหารเห็น
Maybe don't get washed away.
คล้ายๆโครงกระดูกของปลาวาฬนะอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ปกติก็เคยเห็นมาเป็นโครงแบบเป็นตัวเลยนะคะ ทุกคนแต่นี่เห็นแค่เสี้ยวเดียวเดี๋ยวไปดูกันเป็นอะไรนะ
Hang on.
คนมันหนักมากเลยเหมือนก้อนหินอะทุกคนดูนะคะ อันนี้เหมือนกับหินแกรนิตเลย เพราะว่ามันเป็นหินกลายพันธุ์นะทุกคน อ้าว Where?
Check keeps there. Scare them away. There you go. So they don't like the eagle, see that?
อ๋อ yeah yeah สาวมุกดาหารขอบคุณทุกการติดตามและรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะสำหรับคลิปนี้สาวมุกดาหารก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ คงจะเพลิดเพลินเนาะแล้วก็สนุกสนานไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้สาวมุกดาหารก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆฝนเหมือนฝนจะตกแล้วนะคะ ขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีของทุกคนค่ะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันนะคะเพื่อนๆ เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมค่ะ Have a good week everyone. See you next video.
Got something in the rock though.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
You just got something in the rock though.
เป็นกำลังใจให้สาวมุกดาหารด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ